สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะพาไปติดพุ่มทอดกฐินครับพี่น้องติดตามด้วยครับว่าไม่รู้ว่าวัดไหนจะได้มากหรือได้น้อยครับพี่น้อง เสียมีแต่ระดับเสี่ยใหญ่เท่านั้นเลยเสี่ยแสงพุงโล นี่ครับ เตรียมพุ่มกฐินไปถวายวัดครับพี่น้อง เจ๊ป้องก็กำลังจัดเต็มเลยครับ
ให้ลูก ตาสบายดีนี่
พี่น้องเนี่ยกำลังจะใส่พุ่มกฐินไปเจ๊ป้องหรอเจ๊ป้องเงินล้านนะเนี่ย
เอาสีสวยๆน่ะนะสีเทาๆนั่นน่ะ
รูปอะไร เอายางรัดน่ะรูปอะไรขนาดไหนเจ๊ปองเอายางรัดน่ะโอ้นี่ นะครับใครจะทำบุญก็หนุมานก็มาทำเลยครับเนี่ยพรุ่งนี้ทอดครับวันนี้รวม พรุ่งนี้ทอดกฐินวัดสตงครับ
แต่ว่าพันก็ไม่ได้เท่าปีกายนะเพราะว่ามันทำเร็ว ใช่ไหมล่ะเหลืออีกตั้งหลายเดือนนะ มันก็ย่อนลงมาน้อยนึงนะที่เป็นต้นปีกายเนี่ย
ครับพี่น้อง
ของพี่ใหญ่อยู่ไหนคะเชิญทาง
มาถึงวัดแล้วครับ มาดูงานเตรียมงานวันนี้
ครับมอเตอร์ไซค์นะครับจอดด้านในเลยนะครับมาเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและเพื่อความปลอดภัยนะครับ
รวมงานทอดกฐินครับ วันนี้รวมงานครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงทานครับพี่น้อง
มอเตอร์ไซค์ทุกๆคันเลยนะครับจอดด้านในครับด้านใน
นะคะ
รถเครื่องเต็ม
เลยนะครับ
ของน้องที่ได้ไปนะคะ
หมดเลย
ขอบคุณสายบุญทุกคนทุกท่านนะคะ
โรงทานเต็มหมดเลยครับข้างใน ว่าไงผู้เบา
มาใหม่แล้วใช่ไหมคะคุณพี่
ผู้เบาทำอะไรผู้เบา
ครับขอบคุณอาหารโรงทานอาหารโรงครัวที่ถูกโรงทาน
โอ้ เต็มเลย บรรยากาศข้างในครับ
ค่ะแม่ได้เตาอื่นนะคะลูกจะเอาพัดลมนะคะตอนนี้อย่าไปยอมปลายฟ้าสู้เขาค่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยครับพี่น้อง ด้วย ครับลงทานไอศกรีมครับ
หนึ่งอัน
ตอนนี้งานอะไรกันไปดูกันครับเนี่ย
ขอขอบคุณสายบุญทุกท่านที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะคะ
อ๋องานตักไข่ครับเนี่ย
แก้วด้วยเหรอคะ
ทำบุญครับงานทำบุญครับตอนนี้
เดียวหม้อนึ่งข้าวเหนียวออกแล้วนะคะตอนนี้หม้อนึ่งข้าวเหนียวออกแล้วค่ะยินดีด้วยค่ะ
ครับทำบุญครับทำบุญทอดกฐินครับ
ยินดีด้วยนะคะช่วยน้ำพริก ค่ะ
ขายไอติมครับ
ท่านไปนะคะเมื่อกี้นะคะ
บ้านสุขสำราญครับมาทำโรงทานครับพี่น้อง
รางวัลผู้ใหญ่เดียวกับรางวัลคุณลำดวนนะคะยินดีด้วยนะคะ
โรงทานวันแรกครับวันนี้ ครับประชาชนพี่น้อง
มากเลยค่ะล่าสุดจะเปิดร้านหม้อไฟแล้วค่ะคุณพี่
มาร่วมลงทานกันหลายอยู่ครับ
นี้
นี่ครับบรรยากาศ
รางวัลใหญ่ไปหลายรางวัลแล้วนะคะ
บุญกฐินครับ วันนี้รวมงานครับรวมงาน
เดียวค่ะคุณแม่
โรงทานกันหลายอยู่ครับ
เอาตอนนี้ไหผู้ดีกับไหผียังไม่เปิดทำการค่ะคุณพี่เปิดทำการแค่ไหผู้หลังค่ะคุณพี่ของแม่สอง
ฟังบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ไม่ไฟฟ้าเอาหมดแล้วนะคะตอนนี้ปลายฟ้ามาสู้ใหม่อย่าไปยอมแม่นะปลายฟ้า
สาวมาทำโรงทานครับ
ขอบคุณสายบุญทุกคนทุกท่านนะคะที่ร่วมบุญในวันนี้นะคะ
โรงทานผัดไทยครับ ยังไม่ทันได้ตักเลย กำลังกินอยู่ นะครับโรงทานของพี่น้องชาวสตงครับ
ขอขอบคุณสายบุญทุกคนทุกท่านนะคะที่มาร่วมบุญในวันนี้นะคะ บางใหญ่ยังอยู่นะคะ
ไอ้นี่ไม่ค่า
ไฟนะคะ
กระเพาะปลาเนี่ยครับของสาวเต๋ครับนี่ครับ
หม้อไฟค่ะ กระต่อหม้อไฟนะคะ แล้วก็ขออภัยสายบุญทุกคนทุกท่านนะคะที่รอคิวมานะคะ
สาวเต๋สตงกลางครับสตงล่างครับเนี่ย ลงนี่คนกระไรครับลงทานลงนี่
ขอขอบคุณรางวัลบุคคลทุกท่านที่เอามาร่วมกันในวันนี้นะคะ
ลงทานเจแววครับเนี่ย ขนมจีนน้ำยา
รางวัลบุคคลของคุณพี่สุวรรณียังไม่ออกนะคะ
นี่ครับเจแววครับ ปีนี้เขารวยได้หลายโลครับปีนี้
รางวัลบุคคลของทีโบ
นี่ลูกสาวเจแววมาทั้งครอบครัวเลยครับ
ชุด home theater 2,500ก็ยังไม่ออกนะคะของถาดใหญ่นะคะ
เจอเจนวลคนสวยอีก
ถูกใจนะคุณพี่
มาลัดคิวครับ
ใหญ่ยังไม่ออกนะคะ
หลานจำให้ทันทีเลยมาลัดคิว
ผ้าห่ม ชุดเครื่องนอนของคุณพี่สุวรรณี
ขอให้รวยๆนะครับเจแววงานนี้ขอให้รวย
อาจจะมาทำร่วมจากของคุณพี่
ทุเรียนรอบหน้าขอให้รวยเป็นล้านเป็นล้านเลย
ที่มาร่วมบุญในวันนี้นะคะจ๋าแถมแถมแถมว้าวผ้าห่มโตโต้คุณพี่สุวรรณีอยู่ไหนรอรับของรางวัลค่ะ
ครับพี่น้อง
ใครได้ของพี่สุวรรณีคะ ได้ของพี่สุวรรณีค่ะ
ครับ อร่อยอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ขนมจีนลงทานครับ อร่อยอยู่ครับ ไอเนี่ยครับไปล้วงไหทำบุญทอดกฐินครับได้มาบักหลาย ไข่ละ10 บาทครับล้วงไห งานในครัวส่วนตัวส่วนกลางครับ ในครัวของวัดสตง ใครมาทำบุญวันนี้ก็อิ่มท้องทุกคนครับพี่น้อง
ที่มันไปก่อนนะคะ
ถึงครัววัดเลยตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้กำลังพักเหนื่อยครับมาเตรียมมันแต่เช้าแล้วครับพี่น้องกำลังพักเหนื่อยครับในครัวส่วนกลาง ขโมยของวัดได้นี่เจรัตนี่โอ้ บรรยากาศรอบๆโรงทานครับ
ถ้าใครเราจะได้กลับ
มาเจอเจเอลคนสวยอีกแหละ ทำอะไรเจเอล แล้วติดต่อผู้บ่าวให้หาคนเนี่ยเจ้าอยากกินครั้งนั่นนี่ ลงทานอะไรวันนี้ลงทานอะไร ฮะลงทานอะไร เจ้าทำลงทานอะไรวันนี้
ลูกชิ้น
อ๋อลูกชิ้น นี่ครับเจเอลคนสวยครับทำลงทานลูกชิ้นครับ เจกบเจกบเฝ้าอย่างเดียวครับ ก็ แซ่บแซ่บ ของเจแววเงินล้านครับเจแวว อร่อยอร่อยงามคือเจ้าของเลยครับเนี่ยแซ่บหลาย เจกบไม่ได้เป็นไหนได้เวียนแต่ของป่าเจ้าของนี่แหละ มาเจอโรงทานของป้าครับ โรงทานอะไรป้า
ของทานป้าจวน
ป้าจวนก๋อยใช่ไหม
ป้าหมวยนี่ป้าหมวย
อ๋อป้าหมวยอ๋อเนี่ยสักถ้วยที่ก๋อยมันเป็นยังไง
ก้อย นึ่งมะพร้าว
ไหนสักถ้วยดิ โอ้เจ๊ต่อยไม่เคยกิน
ผู้ใดตกไหลผู้ใดนี้มาซึ่งได้ของไง
ลองดูก็จะอร่อยครับพี่น้องเนี่ยคนต่อคิวหลายอยู่นี่
ขอต้อนรับนะครับ
เขาเจเตครับเจเต
ที่เดินเข้ามาแล้วโรงทานเรามีกับข้าวหลาย
ทำไม่ทันเลยครับเนี่ยลงทานเจเต
หลายอย่างให้เดินรับประทานได้นะครับ
ผมขายครัวแล้วครับตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ย
มีทั้ง
เส้นหม้อหนึ่งหม้อใหญ่
ชุดใหญ่อธิบายไม่ถูกยกเลย
จะหมดเลยเนี่ย
ครัวกลางแล้วก็มีขอแขกญาติพี่น้อง
นะครับใจมีกุศลทำบุญทำทานครับ
ถ้าเจ้าภาพมาช่วยต้อนรับด้วยนะครับ
งานกฐินวันแรกครับวันนี้
แขกเหรื่อมาช่วยต้อนรับด้วย แนะนำเขาด้วยว่าที่ไหนที่ไหนครับ
นี่ชุดแม่ครัวลงทานอีก
เดี๋ยวก่อน
ตุนอย่างเดียวชุดนี้ตุนอย่างเดียว ยังไม่พัดเลยครับ
ลุ้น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 
เซโดมือครับ
พัดลมเลยเหลือตั้ง7
ตกงาน
ตัว น่านโอ้ โหหน่อยหนึ่งคุ้มแล้วคุณตา
ดูบรรยากาศเราครับพี่น้อง
มาอีกอันหนึ่งอีก
นี่ครับมาดูบรรยากาศจกไห้ครับ
ครับ
ทำบุญครับ
ครับรวมกันครับผมขอบคุณทีมงานที่ไลฟ์สดนะครับตอนนี้ของมีหนุมาน ลุยสวนครับติดตามเพจแกได้ครับ
นี่ครับ ของเริ่มบางแล้วครับพี่น้องนวงครับผ้าไหมผ้าถุงเต็มเลยครับ
แก้วน้ำใช่ไหม
คิด
ของกฐิน
เจ้าของยูทูบหนุมานลุยสวนทำอะไรมาถ่ายทอดสดและกับขออนุโมทนา
นี่ครับตะกร้า
คุณแม่บอกอินเวของเฮามันก็ได้เดินทางมาโอ้ยอนุโมทนาบุญคุณแม่นะคุณแม่ครับสวัสดีครับ อยู่มันขวัญยืนเด้อเป็นหลวงพ่อ
ทำบุญด้วยครับเรากฐินวันนี้ ได้บุญได้หลายนะอ่ะ นี่กำลังห่อกระต้ม งานกฐินครับเนี่ย พี่น้องมีใจศรัทธามาช่วยกันห่อ <coughs> งานทอดกฐินครับ <coughs> ห่อกระต้มงานกฐินครับ วันนี้วันเตรียมงานครับวันนี้ พรุ่งนี้ทอด แม่ใหญ่วันนี้ยอมสละขาครับ
จ้ะ
ยอมสละขามาทำบุญครับ
ขาขาด
เลยก็มาช่วยห่อข้าวต้มมันให้เป็นคู่คู่เด้จะได้มีคู่ อย่ามัดเดียวนะอย่ามัดเดียวนะมันเป็นคู่คู่เลยดูห่อข้าวต้มเป็นอยู่ครับดู นะครับเข้าคู่แล้ว ตรงนี้คนห่อมีแต่ขาดคู่เลยครับแต่ข้าวต้มเข้าคู่กันได้แล้วครับเนี่ย
คนห่อขาดคู่ แต่ก็ต้องมีคู่
ข้าวต้มมีคู่ครับ อากาศในศาลาครับ เตรียมลง นี่ครับ คนที่เขาพร้อมแล้วเขาก็มา <coughs> เอาเงินหรือเอาอะไรมาตั้งในกอง ในหอกฐินแล้วครับตอนนี้ สองพี่น้อง เงินล้านมาช่วยกันทำบุญกฐินครับขอให้รวยๆเด้อปีหน้าได้คนละโลละโล ครับหอกฐินครับ กำลังทยอยมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ดูครับพี่น้องไอ้หอกฐินกำลังเช้าๆครับ ยังไม่ไลฟ์เท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งเตรียมงานวันนี้วันแรก สองพี่น้องอธิษฐานใหญ่เลย เซลฟี่ใหญ่เลยสองพี่น้องสามพี่น้อง
ครับ คุณลิขิตชัยกล่าวก็ได้มาร่วมอนุโมทนา ต่อยอดบุญกฐินของวัดป่าของเราปีนี้ครับอนุโมทนาสาธุนำเด้อครับ บุญกฐินปีนี้ก็ถือว่าเป็นกฐินสามัคคีทางวัดทางวาเฮาเพิ่นได้จัดขึ้นครับขอให้บุญตัวนี้จงนำอยู่ส่งผลเด้อครับให้เจ้ารอดพ้นจากแก่งกันดารนะครับ ปรารถนาสิ่งใดอันอยู่ในใจเจ้าปรารถนาเขาเงินทองหอยสามเด้อครับให้เจ้าได้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับ
อบต.มานั่งจดรายชื่อคนที่มาทำบุญครับ นี่ประธานอสมครับ ครับปรึกษากันนะตอนนี้ลงทานมาหลายครับ ทั้งผู้ช่วยทั้ง อบต.ทั้งนายกไอ้ทั้งทายก อันนี้ประธานอสมครับ เตรียมงานกันครับ ลงทานของใจเดือน กำลัง
โอ้โหออกแล้วครับออกแล้วผ้าถุงนี่สวย
ได้นะคะ ได้นะคะเปลี่ยนได้
พัดที่แล้วครับ
ล้วงให้เจอค่ะคุณพี่ล้วงให้เจอค่ะ
มีคนยกของลงแล้วครับ
หม้อไฟหมดแล้วรองรับอีกแค่ 3 คนที่
นี่ของแจกของ
กำลังจับอยู่นะคะกองฉลากก็
ข้าวมันไก่ครับ นะครับข้าวมันไก่
รอนะคะเราจะได้พักพร้อมกันนะคะ
ตอนนี้ครับ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะปิดสักชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงนะครับ
เลยเหรอครับ
ไม่ได้
ดูบรรยากาศนะครับพี่น้อง
ฟังของฉลาก
เหลืออีกไม่กี่
บรรยากาศเตรียมงาน
ขอพักก่อนนะคะขอพัก1 ชั่วโมง
คนครับ หนูจับยัง จับแล้วโอเคเอา
ที่จับแล้วเดี๋ยวหาของรางวัลให้นะคะพักเลยลูกขออันเดียว
ครับ
ขออันเดียว
คลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปที่เลยครับพี่น้อง
ขออันเดียวเอามาค่ะ
ฝากกดติดตามช่อง หนุมานลุยสวนนะครับพี่น้อง
จัดให้ค่ะพ่อค่อยขัดค่ะขออันเดียวค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคค่ะ ขออภัย ผู้ร่วมบุญทุกท่านนะคะ ขอพัก1 ชั่วโมงนะคะ
ขอพัก
คุณครูล่าแอ้งแร่